กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคโนฮะกันทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเกมนะครับ Fishing God กันนะของค่ายสเปซนะครับทุนห้าร้อย point วันนี้เราจะมาเล่นกันที่ห้อง Expert นะครับผม อ่าอยู่กันที่ด้านขวาล่างนะครับปรับปืนห้า point ครับผมซัดกันไปเลย ครับที่มังกร
All the wealth of the ocean belongs to you.
มาห้าสิบ point ครับ แล้วก็หายไปเลย มาตัวเดียวด้วยนะอย่างฮาครับ
You win.
อื่นยังไงมาช่วยกันหน่อยครับเจ็ดสิบห้า
I'll you are rich.
point เออมาอีกแล้วครับ
Congratulations.
มา ไปชุดหนึ่งนะ
All the wealth of the ocean belongs to you.
ก็มีทุนให้ไปต่ออยู่นะครับกำไร
Congratulations.
เออยังไม่มาอุ้ยสะอึกเฉยเลย
You win. I'll go.
อืม
You win. I'll go.
อุ้ยเกือบหมดเมื่อกี้ เหลือสี่สิบห้า point นะครับแต่ขึ้นกลับมานิดหน่อยละ ใจคอไม่ดีเลยครับ เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ โอ้โหเอาไม่ไหวว่ะอย่างนี้ดูจากทรงแล้วไม่น่าไหวนะครับ ไม่เป็นไรครับใส่ไปกันต่อครับผม ยิงแม่งเลยพาเลตก็เอาครับ ต่อไปเอ้ยเตือนเตือน เอาไม่ครับยังไม่หมดนะเรามีให้ไปต่อแอนแน่ได้มาสองตัวแล้วก็เตือนครับ ทำใจไว้แล้วแหละครับถ้าเป็นอย่างนี้น่าจะโดนนะครับผมไม่น่ารอดแน่นอนนะ ยากนะครับที่จะรอด ไปครับตั้งสติครับผมใจเย็นๆครับยื้อไปก่อนนะเผื่อที่เผื่อฟุกนะครับได้อะไรเด็ดๆสักอันนึงน่าจะดีนะ แต่หน้าพาเลทอย่างนี้ไม่ต้องหวังนะครับผมถ้าเตือนอยู่อย่างนี้ ไม่น่ารอด แต่เรายังพอเหลือให้ไปต่อกันอยู่นิดหน่อยนะครับขอให้โชคดีรอดแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะนะครับผมก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วกดที่ลิงก์รับซับนะครับผมสำหรับคนที่ชวนเพิ่มๆคุณก็จะยิ่งได้เพิ่มไปด้วยนะ อือหือ ยิงกันไปเอ้าหมดเตือนอีกละ เตือนบ่อยเหลือเกินเอ้าเหลือตั้งสามสิบแต่มายิงไม่ได้วะ เอ้าอะไรวะเนี่ย มีเศษสองพอยเฉย เอาเอา เอาหล่อนจะ สงสัยจะหมดแล้วครับผมจะบั๊กนะ ก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมคลิปวันนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
เรียกว่าสตองและกูอยากเป็นผีนี่กูมาเป็นแบดบอยเห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
จากโรงแรมค่าเราเอาไว้น้องนักหนึ่งขับรถสุ่มเสาพังยับยิงสาวสาวเรียกร้องก็ไปหาสักตึงเดี๋ยวทุกทีไปขัดยาวไปสักหนึ่ง
บางบางซื้อเธอได้ยี่สิบอร่อยแต่ยังไงเขาขายตังค์แค่สี่สิบ
ไม่มีเลยจะถึงเลยไม่มีใครรอดและใครแค่ยี่สิบที่ถุงไปแบบจู่ใจไปเลยนุ่มบอกสี่สิบ